ไบรท์ วชิรวิชญ์ ให้สัมภาษณ์หมดเปลือก เรื่องไม่ต่อสัญญาแล้ว จากนี้จะเริ่มลุยทำบริษัทของตัวเอง ซึ่งเป็นก้าวใหม่ที่สำคัญมาก ส่วนดราม่าความสัมพันธ์กับผู้จัดการไม่ได้เป็นอย่างที่คิด การถ่ายแบบกับ CK เก็บเป็นความลับสุดยอด บอกแบรนด์ขายกางเกงในก็ต้องโชว์สินค้าเหมาะสมกับเนื้องานอยู่แล้ว ไบรท์ให้สัมภาษณ์ทุกเรื่องราวกับสื่อ ล่าสุดไบรท์ วชิรวิชญ์ ชีวอารี ในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของเม็ดอมซิงค์พลาสมาซิงค์ หนุ่มไบรท์ก็อธิบายหมดเปลือกทุกเรื่อง ทั้งเรื่องกำลังจะหมดสัญญากับค่าย GMMTV และความสัมพันธ์กับผู้จัดการสาวที่หลายคนสงสัยว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า ช่วงนี้ผมถ่ายหนังอยู่ครับ เรื่อง The Interest แล้วในเรื่องมันก็มีคิวบู๊เยอะ อันนี้ก็เจ็บตอนถ่ายคิวบู๊ครับ เจ็บข้อเท้าขวา เหมือนขาพลิกตอนที่เราต้องออกท่าทางแล้วเราทรงตัวไม่ได้เอง ข้อเท้ามันก็เลยพลิกไป ก็เพิ่งจะ2วันที่แล้วครับ ก็กระเพกกระเพกมานิดหน่อย ยังไม่ได้ไปหาหมอครับ คือที่กองเขาก็จะมีพี่ๆพยาบาลที่คอย save เวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้ว เขาก็เข้ามาดูอาการ แล้วก็ให้คำแนะนำมาแล้วครับ วันแรกบวมเป็นลูกมะนาวเลย วางเท้าเทียบกันสองข้าง เหมือนคนละคนเลย ลงน้ำหนักไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกระเพกกระเพกมาได้แล้วครับ เขาไม่ได้ลงรายละเอียดว่าอีกกี่วันถึงจะหายครับ เขาแค่บอกว่า 24 ชั่วโมงแรกประคบเย็นนะ ก็คงจะต้องตามอาการไป มันไม่เยอะ ก็น่าจะเป็นแค่ข้อเท้าพลิก อักเสบนิดๆหน่อยๆครับ โอเคอยู่ ช่วงนี้เจอเรื่องเยอะ ก็เป็นสีสันของชีวิตครับผม เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการ ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิด คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆ ความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการ ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละครับ เป็นศิลปินกับผู้จัดการ แล้วในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกัน ผมยืนยันได้เลยว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ 100% ครับ คือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือทีมงาน ไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวผมเอง หรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิง ผมไม่เคยจะต้องมีระยะห่าง ว่าฉันเป็นศิลปินนะ คุณเป็นคนทำงานนะ ผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อน เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็สนิทกันอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตาม ถามว่าตอนนี้เปลี่ยนผู้จัดการไหม ไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับ จริงๆ ตอนนี้ผมกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่ของชีวิต ตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละ ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็เป็น contact ทีมใหม่ของผม คือตอนนี้เราเซตทีมขึ้นมาแล้ว อย่างพี่แอมที่เห็นใน IG ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้ว ใช้เวลาตัดสินใจนานที่จะไม่ต่อสัญญาค่าย GMMTV เพราะเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตครับ ผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มออกมาทำเองแล้ว เหลืออีก 2 วันสัญญาก็จะหมดแล้วครับ จริงๆก็ต้องขอบคุณ GMMTV นะครับ ขอบคุณพี่ถามากๆ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถา ก็คงไม่มีไบรท์ วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอน ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ทำงานดีๆ มาให้ทุกคนติดตามครับ ตัดสินใจนานครับ ผมว่ามันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าในวัย 26 ปี ผมเริ่มที่จะอยากขยับ step ไป นอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปิน ผมอยากจะทำค่ายของตัวเอง เป็นเหมือน Artist Management นี่แหละครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลง เตรียมขึ้นแท่นท่านประธาน ใช่ครับ รู้สึกว่ายิ่งเราได้เริ่มทำตอนที่เรายังเด็กยังมีไฟยังมีเวลา มันเป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้ ถามว่าหานักร้องนักแสดงเองไหม ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงเซตระบบ โดยการที่มีผมเป็นศิลปินก่อน แต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวแล้ว เราก็จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วยครับ หลังวันที่ 21 สิงหาคมจะเป็นอิสระเต็มตัว เป็นอย่างนั้นครับ จริงๆก็เป็น Artist Management ของตัวเอง แล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคน ทุกๆค่ายเลยครับ ทางค่ายมีข้อเสนอให้เราเหมือนกันครับ จริงๆมีคุยกันตลอดครับ แต่ว่าด้วยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้ว มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย การออกมาทำตรงนี้มันก็เลยเป็นก้าวใหม่มากกว่า จริงๆ อันนี้เป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลย เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปนานๆ เป็นธุรกิจอยู่กับตัวผมไป การถ่ายแบบแซบกับ CK เก็บเป็นความลับสุดยอด บอกแบรนด์ขายกางเกงในก็ต้องโชว์สินค้าเหมาะสมกับเนื้องานอยู่แล้ว จริงๆ ถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน เป็นโปรเจกต์ลับที่เก็บเป็นความลับสุดยอด ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลย ใช้กองเกาหลีเลย แล้วทุกคนเก็บความลับกันมากๆ เพราะมันเป็นสิ่งที่อยากให้ปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆ ส่วนที่คนฮือฮาว่าไม่เคยเห็นถอดขนาดนี้ ผมว่ามันก็เหมาะสมกับชิ้นงานครับ รู้สึกว่า CK เป็นแบรนด์ที่เขาขายกางเกงใน มันก็ต้องโชว์ตามสินค้า ผมรู้สึกว่ามันอยู่ถูกที่ถูกทาง ด้วยชิ้นงานด้วย Mood and Tone ก็ไม่แปลกที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ ส่วนตัวก็ชอบมากๆครับ จริงๆมีรูปที่สวยอีกเต็มเลยที่เขาไม่ได้เลือกมาใช้ คือชีวิตนี้ผมคงจะไม่ถอดกางเกงยีนถ่ายขนาดนั้น คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับ เพราะเรารู้ว่ามีโปรเจกต์นี้ เราใช้เวลา 2 อาทิตย์เหมือนกัน ในการคุมอาหารออกกำลังกายให้รูปร่างมันดีขึ้น คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ CK แต่ว่ามันมีหนังที่ถ่ายด้วย ที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกัน ก็เลยเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวไปเลยครับ จะได้เห็นอีกไหมหลังจาก CK ก็รอติดตามครับ